คุณผู้ชมการระบาดของโควิดในช่วงที่ผ่านมาทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งกับโรงพยาบาลจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะนั่นก็คือการขาดแคลนโลงศพค่ะเพราะว่าในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตมากกว่าร้อยคนแล้วส่วนใหญ่ญาติผู้เสียชีวิตจะมีฐานะยากจนขอให้ทางโรงพยาบาลจัดการเผาให้เนื่องจากว่าตัวเองก็อยู่ห่างไกลด้วยนะคะนี่เป็นปัญหาที่พยายามที่จะเร่งแก้ไขกันอยู่ค่ะ ตัวแทนชาวบ้านหน่วยงานห้าอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีอำเภออมก๋อยแม่แจ่มดอยเต่าฮอดและจอมทองทยอยรับโลงศพจากนายนรพลตันติมนตรีประจำรัฐมนตรีประจำ สำนักนายกรัฐมนตรี และผู้ประสานโครงการมูลนิธิคลองเตยนะคะมาบริจาคโลงศพช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส นำโลงศพกว่าร้อยโลงมาบริจาคค่ะบรรเทาปัญหาขาดแคลนโลงศพ ที่โรงพยาบาลจอมทองขาดแคลนอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยมีคนไข้เดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลเป็นคนไข้วิกฤตทั้งนั้นพอเสียชีวิตญาติอยู่ห่างไกลแล้วก็กังวลในเรื่องโรคติดต่อทางโรงพยาบาลต้องจัดหาโลงศพและทำพิธีฌาปนกิจให้รวมประมาณหนึ่งร้อยสิบศพทีเดียวค่ะ
จากสถานการณ์โควิดก็ที่โรงพยาบาลจอมทองก็รับภาระในการ ต้องฌาปนกิจณสถานที่ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ครับ ก็ สถานการณ์โควิดตั้งแต่ หกสาม หกสี่ นี่โรงพยาบาลจอมทองก็ ประสบปัญหาเรื่องการขาดแคลนโลงศพโดยเฉพาะผู้ที่ยากไร้นะฮะแล้วก็ประสานญาติแล้วก็ไม่มีเงินมีอะไรก็ เราก็สารมูลที่ต่างๆที่บริจาคโลงศพมานะครับก็ได้มาส่วนหนึ่งนะครับ
นิปุณะประธานชมรมอสมแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกนะคะว่าอำเภอแม่แจ่มน่ะอยู่ห่างไกลอยู่บนดอยสูงค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ปกากยอฐานะยากจนพอมีคนเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า บางครอบครัวเนี่ยไม่มีเงินที่จะซื้อโลงศพเพราะว่าโลงศพราคาสูงถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน บาททีเดียวค่ะ